สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็พบกับผมนะครับผม MiYaBi นะครับผมซึ่งรู้จักกันเป็นดีเจผีนะครับผมใน Garena Talk Talk นี่เอง หลายคนอาจไม่รู้จักนะก็ไม่เป็นไรเหมือนกันผมก็ไม่ต้องการให้ใครรู้จักนะครับ ก็ไม่ต้องรู้สินะว่าผมเป็นใครอะไรอย่างนี้ก็ขอโทษนะครับที่ ถ้า วันนี้ก็เอาเข้าเรื่องแล้วกันวันนี้ผมจะมา stream เกมหนึ่งครับชื่อเกมว่า No More Room in Hell นะครับผม เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับว่า เอาตัวรอดนะครับผม เพื่อจะไปพิชิตสู่เส้นแบบเส้นชัยสู่ชัยชนะนะครับผมหรือต้องตีบาแหลกถุยไม่ใช่นะครับผม เกมนี้ก็จะออกแนวไฟเรื่องเกี่ยวกับ ใครหลายคนอาจจะรู้จักพวกซอมบี้นะครับผมในส่วนตัวแล้วผมจะ เป็นคนที่แบบชื่นชอบเรื่องพวกผีอยู่แล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ผีเปรตผีกระหังผีกระสือผีปอบนะครับผม หรือว่าผีผ้าห่มผีทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่าง รวมถึงแล้วซอมบี้ด้วยครับหรือท่านเขาแดร็กคูล่าผมก็ค่อนข้างชอบนิดนึงนะนะจ๊ะ แล้วสำหรับวันนี้นะจ๊ะเราก็ได้เล่นแหละ Yes โด มาถึงเกิดเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยกระสุนปืนอุ้ยมีปืนด้วย สุดยอดนะจ๊ะอันนี้โอ้โหมาถึงตีกันเลยอะ ใจเย็นดิเพื่อน อุ้ยมือใครไวโดให้หมดโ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 ดของโดของอย่างเร็วครับ โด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 กระสุน มาถึงตอนแรกครับเราก็ต้องโดให้หมดนะครับ อย่าเหลือให้มันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไฟฉายนะครับ เพราะว่า ของพวกนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับเวลา คุณจะไปฟาร์มที่มืด หรือคุณจะหาของ มันจะยากมากนะถ้าคุณไม่มีไฟฉายแล้ว ในการมองเห็นของคุณก็เป็นศูนย์เลยนะจ๊ะ เกมนี้หลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะครับผมในส่วนตัวผมนี้ผมก็เพิ่งรู้จักได้ไม่นาน เขาเรียกว่าช่วงเฮอเฮอเกมครับ ซึ่งตอนที่มาเล่นช่วงนั้นคนไทยก็เล่นเยอะมากครับสำหรับเกมนี้นะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะฟาดหัวกันทำไม เนาะ โอเคนะครับวันนี้ถือลูกซองน่ากลัวนะครับ ไปสิ ไปสิใครเป็นผู้เปิดแล้วผมตามนะจ๊ะ ในตอนนี้แล้ว ศึกแรกๆผมต้องใช้ปืนที่เบาที่สุดในเกมนะครับ ปืนพกนะครับปืนนี้ชื่อปืนว่าอะไรวะอ้าว เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนมันตีผีอยู่ใกล้ๆหู โอเคนะครับ มันก็ค่อนข้างแหลกนิดนึงอ่ะ ยิงไม่โดนว่ะ ผมว่าผมใช้มีดดีกว่านะ ความจริงผมก็ค่อนข้างยิงแม่นแหละ แต่ด้วยการ stream นะ มันเลย lag เล็กน้อย เชี่ย ระยะเมาส์หลุดนะครับ ไม่ตายวะโดนหัวนะเนี่ย โดนหัวเนี่ยแต่ไม่ตาย เอ้า เอ้า ยืนขวางกระสุนอีก ยัง ยังนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เวลาเราเช็คกระสุนแล้วกดตัว ยู นะครับ แต่ผมยังไม่เช็คตอนเนี้ย ผมมั่นใจในกระสุนปืนผมนะครับ ว่าคงจะมีเช็คก่อนดีกว่า เหลือสี่นัด ลงไปข้างล่างสิครับ แม่งเก่งมากเลยวะ ผมว่าผมใช้มีดฟันผีดีกว่าเลย ผมแหลกนะ <laughs> มันเข้าระยะประชิดไม่ค่อยได้แล้วนี้ เออ แล้ว แล้วเรา แล้วเราจะทำอะไรต่อดีนะ จอนนี่ ช่วยบอกจอร์จให้เข้าใจที ตอนนี้จอร์จก็ไม่รู้ จอร์จว่าจอร์จไปทางนี้ดีกว่า มันสว่างกว่า ซึ่งตอนนี้จอร์จจะเปิดประเด็นแล้วนะจ๊ะ จอนนี่รอจอร์จด้วยสิ จอนนี่จะทำอะไรวะ เฮ้ย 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 อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ลูกกระสุนหมดนะครับ นี่ แต่บวกใครไม่ได้อะมันมันแหลกมากเลยอะนี่ ไงดีจะไปฟันเขายังไงดีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเพื่อนตัวนี้เดี๋ยวเราช่วย เฮ้ย นี่เนี่ยเย็บเค ดีกว่าปืนเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยอย่าขวางมีดพี่ดิน้อง เดี๋ยวหัวแหวะหรอก โอ้โหเลือดกระเด็นติดมือเลยอะแล้วกูจะเป็นซอมบี้ไหมเนี่ย กดเด็กกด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  ซอมบี้มาเยอะแล้วรีบเปิดประตูเร็วจอนนี่ จอร์จจะยื้อไม่ไหวแล้ว เฮ้ย นี่แน่อุ๊ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเฮีย ไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอ โอ้โหตายเลยอย่างงี้ ฟันผีไม่ตายเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้ดอกเดียวยังตายอยู่เลย เฮ้ยอย่าอย่าอุ้ยติดเชื้อแล้วอะทำไงดีอะ Help me please Help me please Bandit Bandit You have bandit ไหม อุ้ยอุ้ยผีเด็กผีเด็ก โอ้โหผีเด็ก Kill me kill me มีมีซอมบี้แล้วนะ มีอีจะเป็นซอมบี้แล้วมึง kill me ทีกูจะเป็นซอมบี้แล้ว เฮียอุ้ย I want I want โดนคิว ยิงกูดิ เฮ้ย นี่แน่ มาเก่งตอนใกล้ตาย นี่แน่ โอ้โหร่วงเลย เหลือไอ้นั่นคนเดียวแล้วอ่ะ ไอ้นี่ทิ้งเพื่อน ลุยมาไกลแล้ว บอกให้คิวเฉนที ท่านผู้ชมว่าคนนี้จะรอดไหมครับ เลือดเหลือสี่สิบเปอร์แล้วก็น่าจะติดเชื้อแล้วล่ะ ซึ่งตอนนี้ตายไปสองคนแล้วครับผมตายคนที่สองแล้วครับ ดีเราไม่โดน first blood นะครับวันนี้ เอาไงดีเนี่ยเห็นไหมครับไฟฉายสำคัญครับเนี่ยครับเอาไว้ส่องผี ไม่รอดแล้วครับร่วง ตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่คนนะครับ ผู้รอดชีวิต sniper นะครับ นี่เป็น sniper ดิจิตอลนะครับ ดูเลยครับ ไม่มีเป้าก็ยิงโดนแล้วจ้ะ โดนจ้า เยอะ เอาไงดี อ้าว ตัวหน้าไม่ยิงยิงตัวหลังนะครับ ตัวหลังมองไม่เห็นหัวมันมืดนะครับ นั่นใจ ในห้องนี้ในที่นี้ไม่มีคนไทยเลยหรือไง โอ้โห ยิงแบบ ไม่กลัวว่ากระสุนเปลืองอ่ะ แบบสุดยอดมากจำไว้ครับ รวมกันเราอยู่นะครับ แยกกันเราตายนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ผมไม่ชอบเพราะว่ามันเบามาก ตรงนี้มันมีปืนให้เลือกเยอะเลย โอ้มีถังน้ำมันด้วย โอ้โห สุดยอด เฟี้ยวเลยอ่ะ ปืนที่ผมอยากได้ก็คือปืนที่คนนี้ถืออยู่นะครับ ไม่ใช่ครับ ปืน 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 ปืนที่ ไอ้นี่ถืออ่ะ มันเป็นไรเฟิลกลหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมว่าน่าจะใช่อยู่ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่ม delay มากเลยอะ เอาไว้แบบว่า มีเน็ตเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ก็ คงจะเล่นได้เต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือผู้รอดชีวิตอยู่สี่คนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเนี่ยเราสู้ในที่มืดเนี้ยเราจะเสียเปรียบมากนะครับในการมองเห็น ก็คือมันมืดอะ แล้วเวลาเราคิดว่าซอมบี้มีตัวเดียวนี่มันไม่ใช่ เวลาเลยมาตีนี่แม่งโคตรเยอะเลย อื้อหือ ใจเขาทำด้วยอะไร ผียังไม่เว้น ตายแล้วยังฆ่าซ้ำ ขนาดผีมันยังไม่เว้น โอ้โห ตีหัวเอา ไม่ว่าคนแก่หรือเด็กแม่งเอาหมดนะครับ ตรงนี้ โอ้โห กระโดดข้ามกองไฟด้วย มันจะเสียเลือดอยู่นะครับตรงนี้ ส่วนคนนี้ก็ยังอยู่ณจุดจุดเดิมนะครับ เพื่อรอการเปิดประตูผ่านด่านต่อไป ถ้าผ่านด่านต่อไปเสร็จผมก็จะได้กลับมาเล่นอีกทีนะครับ ผมก็รออยู่ ตรงนี้ผีเยอะคนนี้จะรอดไหมเนี่ย ไซด์โค้งไปทีหนึ่ง สวิง โอ้โห วงสวิง สุดยอด ยิงช่วยเพื่อนหน่อยดิ นั่นแหละ โอ้โห ตีหัวให้ผียังกับตีกอล์ฟเลยนะครับ ซอมบี้นี่ครับ มืดครับ มองไม่เห็น ต้องอยู่ในที่สว่างนะครับ อะไรครับ เออ เกมอะไร ดูซีดีเกมนะ ดู เอ วี ดีกว่าไหมวันนี้ อืมอยู่มีคนอยู่ในรถนั่นน่ะ น่ะ เห็นไหมเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะ ถ้าเป็นผมนะในชีวิตจริงนี่แบบมีรถสตาร์ทไว้งั้นผมคงขับรถแล้วก็ ชนซอมบี้แล้ว เพื่อเกมมันสนุกขึ้นนะครับ เขาก็เลยไม่ให้ขับรถหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ประตูนี้เปิดไม่ได้ครับ เคยเปิดแล้ว <laughs> ไปทางขวาเลยครับ ขวาครับ ไลท์ไลท์ไลท์ ไลท์ไลท์ไลท์ <laughs> ไลท์แปลว่าขวาใช่ไหม In the light in the light in the light room มีเลื่อย สุดยอด มีเชื้อเพลิงเลื่อยด้วย ให้เลือกเอาครับ ระหว่างทิ้งอันนี้กับเลื่อยครับ จะเอาอะไรครับ ผมว่าอันนี้สำคัญกว่า ถ้าเลื่อยหมดนี่จุ้งเลยนะครับ โอ้โห มันเริ่มดีเลย์มากแล้วอะ เริ่มไม่ไหวแล้ว หยุดการ stream มันดีไหม เอาไว้เล่นที่ร้านเมื่อไหร่แล้วค่อย stream นะครับ นี่เล่นที่หอเน็ต Wi-Fi เอาได้เกิดแล้วนะครับ ตอนนี้ โดครับ โดขวานก่อน ณ จุดๆนี้ไฟฉายอยู่ไหน ต้องการไฟฉายมาก เหมือนได้ยินเสียงเพื่อนโดนตอดนะครับ อย่าเบียดกูดิ ผีค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่เราตามเขาดีกว่าครับ เพื่อความอยู่รอด อ้าว แล้วมันไปไหนกันหมดแล้ว อันนี้มันทำอะไรอ่ะ มันตีได้ด้วยเหรอวะ ไม่เห็นพังเลย มันหลอกกูตีแล้วมันทิ้งกู ไม่เห็นแตกเลยวะเฮ้ย ตีอย่างนี้จริงเหรอ โอเคผีเยอะ อยู่ในที่สว่างย่อมได้เปรียบนะครับ นี่แน่ บอกแล้วอยู่ในที่สว่างย่อมได้เปรียบ นี่แน่ เป็นไง เฮ้ย อือหือ เผลอแป๊บเดียวฟันเรียบไม่ธรรมดา ไป เราไปปิกนิกกันดีกว่า ไปเที่ยวกัน เอาไงอะ เอาไง ใครจะเป็นผู้เปิดนะครับ ผมคอยระวังหลังให้ ไม่ใช่กลัวครับ การระวังหลังให้เพื่อนนี่คือ เขาเรียกว่าเป็นการ support ที่ดีที่สุด แต่ทางนี้มันมืดเหลือเกิน มืดเราไม่ยุ่งเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งครับ สัมผัสได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่าง เฮ้ย ตัวเรืองแสงได้ ไม่ใช่นะครับ จุดไฟแช็กนะครับ เอาไปเลยครับผมขอแค่ขวานอย่างเดียวผมก็อยู่กินได้ครับตอนนี้ รถสวยดี เฮ้ย อืม ตีรถแล้วก็จะมีของ drop ให้นะครับผม น่าจะเป็นกุญแจรถหรือประตูนะครับ ถุยไม่มีอะไรนะครับ อย่าไปทำนะครับ ของมันไม่ drop ให้หรอกนะครับนี่ อะไรเนี่ย มองไม่เห็น มี flashlight ไหม You have flashlight ไหม คุณมี flashlight หรือเปล่า ผมต้องการดูผีนะจ๊ะ สู้ในที่มืดเราเสียเปรียบวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน ดูซ้ายขวาหน้าหลัง เกมนี้เหมือนผมไม่ได้มาช่วยนะ เหมือนมาถ่วงเขาวะเนี่ย ทำจังไดดีครับ เราต้องฝ่านี่ไปจริงๆเหรอเนี่ย เอ้า เขาไปได้แล้วอ่ะ เขาไปยังไงวะ อ๋อ ปีนบันไดขึ้นไป มันมืดอะ มองไม่เห็นอะ อือหือ เฮีย รอคอยด้วย ช่วยคอยแน่ เจอบันไดแล้ว โอ้โห เฮียสวรรค์ ตามขึ้นมาดี แน่จริงตามขึ้นมาดี โธ่ ไม่แน่นี่หว่า อ้าว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้เพื่อนหายหมดเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย you where you go ไอ ไอหลงกับยูแล้ว มารับไอหน่อย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยผี โอ้โห มันขึ้นมาได้ไงวะ นี่แน่ โอ้โห อุ้ย โอ้โห เฮ้ย นี่แน่ ทำไมต้องตีพร้อมกันด้วย รู้ไหมว่าไอเจ็บ โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่น่าเชื่อ ผีมัน จะปีนขึ้นมาได้ตามคำท้าของเรา บอกแล้วสำคัญนะครับ การมีไฟฉาย Would do you dance ทำยังไงดี ช่วยหา โอ้โห กูไม่มีปืนนะเฮ้ย ไฟก็บ่มี ช่วงนี้ขาดสนนะครับ ช่วยประหยัดพลังงาน โอ้โห มันตีกึกเดียวมันเข้าไปเลย สงสัยต้องมีผู้รอดชีวิตอยู่แน่เลย มีการปิดบล็อกอย่างดีนะครับ อะไร เกิดอะไรขึ้น Come on come on เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ กำลังยกขวานเพื่อจะจามเลยนะครับ ขวานนะครับ ไม่ใช่จมูก โอ้โห ดีเลยมาก ถ้าฟันโดนเพื่อนจะโกรธไหม ผีเยอะมากเลยอ่ะ จอนนี่ยิงถังสิ นึกว่ายิงถังให้ระเบิด หรือว่ายิงไม่ได้ โห โห ผี ผีเดอะแม็กทิก อุ๊ย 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 เมื่อกี้เราโดนอะไรอ่ะ ทำไมเลื่อนรถวะ ผมไม่ไหวแล้ว ผมว่าผมปิด stream ก่อนดีไหมเนี่ย นี่แน่ จามหัวแบะเลย ตรงนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเนี่ย ผีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ให้พระเอกเขาเคลียร์คนเดียวนะครับ จอนนี่ไปไหนแล้ว นี่จอนนี่อยู่นี่นะครับ คอยซับหลังให้ผมอยู่ คอยเป็นกระดาษนะครับ เฮ้ย อื้อหือ ใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ อุ๊ย นี่แน่ มีกระสุนไหมเอ่ย โอ้โหยี่สิบสองนัด ยิงมันเลยครับอันนี้ ปืนไซกล้า ปืนอาก้า ปืนอะไรอย่างงี้ ชอบใช้อยู่เหมือนกันนะ โอ้โห ตอนนี้เราก็กำลังจะผ่านด่าน เฮ้ย โอ้โห อุ๊ย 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 โอ้โห เมื่อกี้จอหลุด จุดรอเลยเมื่อกี้ ตายเลยอะ อะไรวะ แล้วคนอื่นไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ไอ้ระยำทิ้งกูเมื่อกี้ ไอเดแล้ว ไอเดแล้ว อิน อินเทอร์เน็ต Wi-Fi แบบ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi bad ยู ยูเคลียร์แมป โอเค เมื่อกี้หน้าจอเด้งหลุดไปทีหนึ่ง เจอ เจอดีเลยเพื่อนทิ้งนะครับ อื้อหือ มันฟันเด็กขาดครึ่งเลยอะ แม่งเหี้ยมจริงๆ อันนี้ชอบ พวกนี้คบไม่ได้ครับ ชอบฟันเด็กเลยครับนี่ สำหรับการเล่นนี้ก็จะผ่านไม่แน่นี้ โอ้ ประตูไม่ค่อยเปิด มันใกล้น็อกแล้วนี่หว่า ใช่ไหม ชิมิชิมิ ดูคนใกล้น็อกก่อนดิ ใกล้น็อกนี่ไม่ใช่ใกล้ตาย <laughs> ไม่ใช่ใกล้หลับนะครับ ใกล้ผ่านด่าน ใกล้เคลียร์ด่าน ผมก็ไม่เข้าใจเลย ไม่พูดเคลียร์ไปพูดน็อก นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดผ่าน เราจะนั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ ดำน้ำรออยู่นะว่าปุ๊บตอนนี้เป็นวิญญาณคอยให้คอยให้กำลังใจพวกเพื่อนๆนะ เฮ้ย ผี นี่ ตีผี ทำอะไรผมไม่ได้นะ ตอนนี้ผี เสียงเขาก็ใกล้เข้ามาถึงกันทุกทีแล้วตอนนี้นะครับ เสียงเขาอยู่ตรงนี้กันนะครับ มันมืดนะเพื่อน จอนนี่ อุ้ย จอนนี่ โอ้โห จอนนี่มาถึงนี่แล้ว โอเค แล้วทุกคนไปไหนกันหมดล่ะ ผีบึมเลย ผีตึมเบย ผีเด็กวิ่งเข้าหา โอ้โห มันผลักผีเด็กทีตายเลยอะ อะไรเนี่ย เหี้ยมจริงเลย ผมไม่เข้าใจเขาเก็บกระสุนไว้ทำอะไรนะ หรืออย่างเดียวว่าเขา เขาเหลือคนเดียวหรือเปล่า มีผู้รอดชีวิตอยู่สามคนนะตอนนี้ คนที่เหลือก็เปิดประตูตรงนี้ครับ อีกคนหนึ่งก็รอล็อกอย่างเดียว เอาง่ายๆ รอจุดผ่านด่านจุดเคลียร์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ต่อสวิตช์แล้วครับ เฮ้ย ผีขึ้นไม่ได้ โอ้โห จุดจุดนี้นะครับ ถึงกับช็อกเลยนะครับ ดูผีผู้หญิงด้วย มันไม่ฟันเลย มันยิงเลยอะ ใส่กางเกงใน สีหวานชะม้อยเลย ขอส่องตาเธอใกล้ๆ ผีตัวนี้ท่าทาง ดวงวิญญาณดวงนี้น่าจะอาฆาตน่าดู ไหนเราไปซูมดูจากมุมข้างล่างนะครับ อยากจะดูน้องผู้หญิงเขานะครับ ขอซูมดูศพหน่อยนะครับ นี่นะครับผม นี่คือโฉมหน้าอันเลอโฉมของ เธอ ผู้เป็นที่รักนะครับ โดนยิงตายไปแล้ว ค่อยๆซูม ค่อยๆซูมเข้าไป โอ้โห เนี่ยครับ มันออกจะมืดๆหน่อยนะครับ โอ้โห มันแหลก ดีเลย์ทีพุ่งเลย เธอตายตาไม่กระพริบ ถุย คนตายที่ไหนตาจะกระพริบได้เลย นอกจากเส้นกระตุกใช่ไหม นี่ดูปากของเธอจุกไปด้วยเลือด เดี๋ยวผมขอส่อง พวกเพื่อนๆกันว่าถึงไหนกันแล้ว เฮ้ย ไอ้ยะ ระหว่างที่พวกนี้กำลังวิ่งมา เรามาดูอีกหนึ่งชีวิตกันว่าเขาอยู่ที่ไหน เขามารอตรงจุด จุดวินแล้ว เขาจะรอดหรือไม่ ผีบื้อเบย ผีเต็มเบย ผมมีสเต็ปการหลบผีนะครับ การหลอกล่อ โอ้โห ผมเสียดายมากเลยที่ผมตายเนี่ย บอกไว้ก่อนถ้าเขาไม่ได้ ผมนี่พวกเขาก็คงไม่ชนะกันแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่งรีบพูดไปนะเดี๋ยวเขาแพ้ ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไงวะ จุดนี้นี่ดูมันเปิด แม่งจอมนี่เราโหดจริงๆครับนี่นั่น ตอนนี้ผมได้เกิดใหม่มาเป็นเครื่องบินแล้วครับ มารับเขาแล้วนะครับนี่ เป็นฮอมารับเขาแล้วนะครับ รีบขึ้นมา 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 เพื่อนเร็วๆๆรีบขึ้นมา ฉันมารับแกแล้ว ซึ่งเครื่องบินนี้อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรครับ เนี่ยครับ <laughs> มีความว่างเปล่าแล้วครับ เมื่อกี้ เราก็เห็นกันอยู่ว่าเขากระโดดขึ้นมาครับ จี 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 เกมกุ้นแล้วครับ นี่สุดยอดนะครับ สรุปว่าเขารอดกันสี่คนนะครับ ผมตายฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ผมอาย ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ เดี๋ยวไงก็จะมาให้ดูด่านอื่นอีกนะครับ เล่นไม่